ชุดลูกไม้ Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิไลก็กลับมากับชุดลูกไม้ Wilaibrands รุ่น G014 วันนี้นะคะจะมานำเสนอรุ่นสีเทานะคะของเราที่สามารถ match ได้กับเสื้อคุณพ่อนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะสามารถใส่ได้ทั้งคุณแม่หรือวัยรุ่นอย่างเราๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการชุดลูกไม้ Wilaibrands นะคะ สามารถ add ไลน์มาได้ที่ line @wilaibrands นะคะ หรือโทรที่ 0953766659 นะคะ ตัวนี้นะจะทำมาจากชุดลูกไม้นะคะ ที่เป็นลูกไม้เนื้อนิ่มต่อแขนเชิงแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเป็นกระโปรงผ้าวาเลนติโนหางยาวแบบนี้นะคะ นี่คือสีเทาค่ะ ที่น้องยาย่าใส่อยู่ มาพร้อมด้วยสร้อยสีมุกนะสร้อยมุกสีโอรสนะคะสองชั้นสวยงามมากๆ ตัวนี้เป็นสร้อยมุกแท้นะคะแล้วประดับด้วยเข็มกลัดเพชรและกระเป๋าโบเพชรนะคะ มาคู่กับเสื้อคุณพ่อนะคะ เป็นผ้าไหมแพรทองนะคะ ผ้าไหมแพรทองนะคะ สีเทาคู่กันออกงานแล้วสวยแจ่มฝุดๆนะคะ แต่สำหรับคุณพ่อที่บอกว่า เอ๊ะพ่อไม่อยากได้เสื้อแขนยาวมีแขนสั้นไหม มีนะคะนี่เลย นะคะ เป็นผ้าตัวเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้จะผลิตเป็นทรงสูทแขนสั้นค่ะ คุณพ่อก็สามารถใส่ได้ ตัวนี้นะคะใส่สบายใส่นิ่ม และที่สำคัญนะคะ ใส่ไปได้หลายที่หลายทาง เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมา mix กับกระโปรงตัวนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยววิไลจะทำให้ดูนะคะ เราสามารถเป็นคุณในแบบที่คุณเป็น แต่เรายังรักในชุดของเราในชุดลูกไม้ของเรานะคะ แม่ๆที่มีชุดลูกไม้อยู่ที่บ้านนะคะ สามารถใช้เคล็ดลับนี้ได้นะคะ เราอาจจะไปหากางเกงยีนสีเข้มหรือสีอ่อนมา mix กับตัวเสื้อลูกไม้ของเราเพื่อทำให้เราดูเหมือนกับแบบอ่อนหวาน แต่มีความซ่อนความเปรี้ยวเล็กๆไว้ในตัวนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู 1 2 3 4 5 6แทนแทนนี่นะคะ วิไลก็เอามาใส่คู่กับตัวกางเกงยีนด้วยก็ได้นะคะ แบบนี้เนาะอะยาย่าว่าไงคะยาย่าเอาคุณพี่คะคุณพี่คะตัวนี้ของยาย่าเป็นสีเทานะคะ มีแขนระบายแบบนี้เลยนะคะ ถ้าคุณพี่ต้องการนะคะเราตอนนี้นะคะก็จะมีไซส์ M ค่ะไซส์ M ยาย่าว่าอย่างนั้นนะคะไซส์ M นะคะอก 36 นิ้ว ไซส์ L อก 38 นิ้ว ไซส์ XL อก 40 นิ้ว และไซส์ XXL อก 42 นิ้วนะคะ สนใจทักแชท add ไลน์มาได้ที่ line @wilaibrands นะคะ WILAIBRANDS หรือโทร 0953766659 แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าจะมีความสุขทุกคนที่ได้ดูคลิปวิไลนะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้ามาจากทั่วโลก ที่มาอุดหนุนวิไลอย่างมากมายมหาศาล บางรุ่นนี่ 3 วันหมด 5 วันหมด 1 สัปดาห์หมดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Guess it's the way it goes, and I will never know why you let me.